ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของไทยคาร์ฟนะครับ วันนี้นะครับจะพาไปชมบรรยากาศการจัดส่งปลาบ้านลูกค้านะครับ ซึ่งจะเป็นการเดินทางออกไปส่งปลาบ้านลูกค้าที่ต่างจังหวัดครับ วันนี้จะออกนอกเขตรังสิตนะครับ มุ่งตรงสู่จังหวัดนครราชสีมานะครับหรือว่าโคราชนะครับ ซึ่งจะเป็นการไปส่งปลาบ้านลูกค้ากันถึง สอง บ้านเลยนะครับ ที่ต้องเดินทางไปส่งเองนะครับ เพราะว่าปลานั้นมีจำนวนที่เยอะตัวนะครับ รวมไปถึงปลานั้นมีขนาดที่ใหญ่นะครับ จึงต้องไปส่งด้วยตัวเองครับ ในตอนนี้นะครับขออัปเดตข้อมูลปลาในร้านก่อนนะครับ ตอนนี้ปลาในร้านนั้นมีค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ยังไม่มีการเติมปลาลงบ่อใหม่นะครับ ยังคงเป็นปลาชุดเดิมที่มีอยู่ เพราะว่าผมนั้นต้องการที่จะ ดันปลาหรือว่าจัดส่งปลาให้กับลูกค้าไปให้หมดก่อนนะครับ ตอนนี้จะมีปลาส่วนหนึ่งที่ลูกค้าซื้อแล้วก็ฝากเอาไว้เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ส่งออกไปได้มากพอสมควรครับ เหลืออยู่เป็นจำนวนหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้ยังติดค้างอยู่ในร้าน ซึ่งมันเกิดปัญหาจากการติดขัดจากการขนส่งครับ เพราะว่าตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับ โควิดนะครับ โควิด สองพันสิบเก้า ที่ทำให้การจัดส่งปลานั้นส่งได้ยากลำบากนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อน ปลาก็อย่างที่เห็นครับ หลงเหลงและบ่อนี้ก็เป็นปลาที่รอจะส่งทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วล่ะครับ อีกไม่นานก็เดี๋ยวถ้าเกิดจะส่งหมดชุดนี้ก็จะเริ่มดันปลาชุดใหม่เข้าสู่ร้านครับ ซึ่ง ก็จะเป็นปลาโทไซเกรด มีตั้งแต่เกรด สองพันห้าร้อย ห้าพัน ไปถึงหลักหมื่นนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่จะส่งปลาชุดนี้ไปหมดนะครับ ในส่วนของปลาในร้านนั้นก็จะเป็นเหลือเกรดประมาณนี้ครับ เป็นเกรดปลาที่คุณภาพนิดนึงนะครับ เกรด สองพันห้าร้อย ห้าพัน นั้นคือตอนนี้ในร้านไม่มีนะครับ ตอนนี้เป็นปลาส่วนใหญ่จะเป็นปลาหลักหมื่นขึ้นครับ ซึ่งก็คือปลาบ่อนี้นะครับ ปลาบ่อนี้หลักๆแล้วจะเป็นปลาจากสกายฟิชฟาร์มนะครับโฮกุโชวะซันเกะ โดยจะมีปลาในปลาบ่อนี้นั้นจะมีไซส์ที่ประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ เซนโดยประมาณนะครับ เป็นปลาโทไซนะครับ เดี๋ยวหน้าตา ชัดๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองตัก ตัวอย่างปลาในบ่อนี้สัก สามสี่ ตัวขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องชมนะครับว่าเกรดหลักหมื่นที่ร้านนั้นหน้าตาประมาณไหนครับ นี่ก็เป็นหน้าตาตัวอย่างปลานะครับของเกรดในบ่อเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ตักขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้ชมสี่ตัวนะครับ เป็น โฮกุสามตัว แล้วก็ ซันเกะหนึ่งตัวนะครับ ปลาทั้งหมดนี้เป็นปลาจากสกายฟิชฟาร์มนะครับ ปลาในบ่อเมื่อสักครู่ที่เห็นนะครับ คือปลาโดย ในบ่อนั้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเป็นปลาเพศเมียนะครับ จากสกายฟิชฟาร์ม พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับสำหรับปลาเกรดแบบนี้นะครับ ถูกบ้างแพงบ้าง แล้วแต่ตัวนะครับ ปลาที่จะไปส่งวันนี้นะครับ มีสองบ้านนะครับ บ้านหนึ่งนั้นจะเป็นปลานิไซนะครับ ไซส์ก็ตอนนี้ก็หกสิบเซนขึ้นครับ แล้วก็อีกบ้านหนึ่งนั้นจะเป็นปลาโทไซนะครับ ไซส์ก็ไม่เกิน สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนนะครับ อย่างในคลิปนี้ครับเป็นปลาที่โดนกักโรคมานานครับ ไม่โดนแสงแดดสีก็อาจจะ drop จะนี่เป็นนิดนึงนะครับเป็นปลานิไซไซส์โดยส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ห้าไซส์หกครับแล้วก็ปลาในนี้เป็นปลาบางตัวนั้นเป็นปลาคุณภาพสูงที่สั่งตรงนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะครับเพราะว่าที่ร้านไทยครับนั้นคือ ไม่มีนะครับ ลูกค้าวันก็ จัดให้ครับ ส่วนของอีกบ้านก็จะเป็นปลาโทไซครับเป็นปลาไซส์ปกติครับไซส์ไม่เกิน สี่สิบ สี่สิบห้า เซนนะครับบ้านหลังนี้นั้นเหมาตันโจของผมไปทั้งหมดนะครับเพราะว่าตันโจนั้นทั้งร้านไทยครับนะครับมีเพียงแค่สองตัวนี้นะครับก็ ตอนนี้ตันโจขาดตลาดนะครับสำหรับไทยคาร์ฟไม่มีเลย วันนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งวันที่หนักสำหรับผมนะครับเพราะว่าเป็นการแพ็คปลาจำนวนมากๆนะครับโดยเฉพาะที่เป็นปลานิไซนะครับไซส์หกสิบเซนสิบเก้าตัวนะครับ ผมก็แพ็คแยกตามกล่องประมาณนี้อาจจะดูแน่นไปนิดนึงนะเพราะว่าการแพ็คปลาหลายๆกล่องนั้นต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับปวดมือไปหมดแล้วครับตอนนี้ นอกจากชุดนี้นะครับยังเหลืออีกหนึ่งบ้านที่เป็นปลาโทไซสิบห้าตัวนะครับซึ่งข้อมือผมนั้นเริ่มไม่ไหวนะครับผมก็เลยทำการแพ็คปลาแค่สองกล่องครับ ข้อมือเริ่มไปแล้วครับ
Uh, pull up to the club and I finna turn up แล้วกูชงแล้วในข้อมือ
เออเอาโดดให้รู้ว่าเป็นปลาไทยครับครับ เออสุดยอด พร้อมแล้วก็ ออกเดินทางกันเดี๋ยวครับก่อนที่เจ้าตันโจนั้นจะเสียหายไปมากกว่านี้นะครับ เออสุดยอดเอาอีกสักทีนึงได้ไหมโอ้ยขอบคุณครับพอเหอะ นอกจากปลานะครับก็จะมีในส่วนของอาหารปลานะครับที่จะนำไปส่งให้กับท่านเจ้าของบ่อในครั้งนี้นะครับ เรียกได้ว่าอัดแน่นเต็มคันรถครับ ผมนั้นถอดเบาะหลังของรถคันนี้ออกนะครับเพราะว่าต้องการใส่ปลาใช้สำหรับการขนส่งให้มากที่สุดนะครับที่เลือกใช้รถคันนี้เพราะว่าอึดถึกทนแล้วก็สามารถทำความเร็วได้ด้วยครับ
เอาไปโคราชไม่ยากถึงสระบุรีเลี้ยวขวาไปเลย ถึงสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปก็ถึงโคราช เมืองยิ่งงามเก่งกาจประวัติศาสตร์ละงดงามนักหนา
ไม่ได้มาเจอบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้นานแล้วนะครับทำให้นึกถึงสมัยตอนที่ผมนั้นยังเป็นเด็กนะครับสมัยที่ยังอยู่ที่บ้านนอกนะครับ มาถึงหมู่บ้านบ้านลูกค้าแล้วนะครับ อยู่ที่
Turn left onto Soi Muban the Excellence. Then the destination is on your left.
ที่มา
The destination is on your left. five twenty-five slash twenty-seven.
ในวันนี้นะครับจริงๆแล้วผมตั้งใจที่จะขับรถมาส่งปลาให้ลูกค้าเพียงคนเดียวครับแต่ว่าคุณพ่อผมนะครับเห็นว่าผมนั้นตื่นแต่เช้านะครับมาแพ็คปลาแล้วก็มีความเป็นห่วงเลยขอนั่งมาเป็นเพื่อนนะครับอยากจะบอกน้องๆหนูนะครับพ่อแม่ของเรานะครับคือพระผู้ยิ่งใหญ่และก็เป็นคนที่ห่วงใยเรามากที่สุดห่วงใยเราโดยที่ไม่มีข้อแม้แม้แต่นิดเดียวนะครับผมนั้นมีลูกนะครับทำให้รู้เลยว่า คนเป็นพ่อนะครับ สามารถตายแทนลูกได้ครับ บ้านลูกค้านะครับ เป็นลูกค้าที่แนะนำกันมานะครับลูกค้า บ้านลูกค้าฝั่งตรงข้ามก็เป็น ลูกค้าของไทยคาร์ฟนะครับแนะนำลูกค้าบ่อนี้ เราไปดูปลาในบ่อกันครับ บ่อนี้นะครับมีการทำหลังคาที่เป็นสไตล์แบบว่าเป็นเป็นไม้นะครับให้อารมณ์แบบว่าดูอย่างนี้ก็เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับเป็นระแนง ไม้ไผ่ ที่รั้วด้านข้างด้วยนะครับให้อารมณ์แบบ สวยงามเลยครับชอบนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำการแช่ปลาอยู่นะครับเดี๋ยวให้ปลานั้นปรับอุณหภูมิอีกสักพักนึงครับเดี๋ยวก็จะทำการปล่อยปลา บ่อนี้เป็นบ่อแรกนะครับเดี๋ยวจากเสร็จจากบ่อนี้เราก็จะไปต่อกันที่บ่อที่สองครับซึ่งก็อยู่ไม่ห่างจากที่นี่ครับ
เขียวนี่คือ บำรุง
เขียว stable ครับมันจะไม่ได้เร่งอะไรเลย แบบธรรมดา ถ้าสีน้ำเงินเร่งโต สีแดงสีแดงก็เร่งสี ที่รู้สึกจะเป็น เป็นอะไรนะเป็นของฝากอะไรบ้านของฝากอะไร ชื่อจีนๆนะครับ
อ๋อที่เขาทำ ของฝากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พวก เจ้าร้านเจ้าสัวร้านปืนหมี่เชียงอะไรพวกนี้
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละครับ
ร้านร้านไหน
นั่นแหละครับร้านเมื่อกี้แหละครับเชียงเชียงเลยครับ
ถ้าหมี่เชียงเขาจะมี ทั้งโรงงานมีทั้งเป็นร้าน
ใช่ใช่มันเหมือนจะเป็นโรงเป็นโรงงานด้วยบ่ออยู่ในโรงงาน
ไปที่ เพราะโรงงานก็อยู่แถวแถวนี้เอง
ใช่เห็นเขาเห็นเขาบอกอยู่ว่าให้แวะบ้านหลังนี้ก่อนแล้วเข้าไปหาเขาต่อเพราะว่าที่นี่ถึงก่อน
แค่ออกไปนิดเดียวเองค่ะแค่ไปยูเทิร์นด้านหน้า
ตายเลย สำเร็จครับบ่อแรกเดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ่อสอง โชคดีอะไรอยู่อยู่ไม่ไกลกัน
อืม ดีจังเลย
อยู่โซนเดียวกัน
ใช่ครับ
ก็พักกัน
ของลูกค้าบ่อกี่ตันนะครับ ยี่สิบตัน ปลาที่มีการย้ายที่หรือว่าย้ายบ่อใหม่นะครับจะต้องมีการปรับสภาพน้ำก็คือตัวปลานั้นจะมีการขึ้นมาฮุบอากาศแบบแรงๆนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับที่เห็นอาการแบบนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับอาการนี้ก็จะหายไปนะครับ มาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับตาม จี พี เอส มานะครับปักหมุดไว้ตรงนี้ ก็ยังหาทางเข้าไม่เจอนะครับว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนครับ โอ้ บ้านลูกค้าเป็นบริษัทนะครับ ปึงงี้เซียง ฟู้ดโปรดักต์ บริษัทใหญ่นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย อาจจะให้พี่รปภตรวจบัตร ตรวจอุณหภูมิแป๊บหนึ่งนะครับ ปึงงี้เชียงยอดของฝากจากโคราชอร่อยถูกปากคุณภาพถูกใจใจใจ เข้ามาภายในอาคารนะครับ ตกใจแล้วครับนึกว่าอยู่ขนส่งหมอชิดนะครับมีล็อกจอดรถเป็นช่องๆเยอะมากครับและมีรถเข้าออกเยอะมากเป็นรถส่งของส่งอาหารนะครับ เพิ่งทราบนะครับว่าลูกค้าของเรานั้นเป็นเจ้าของบริษัทที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตัวเจ้าของบ่อนั้นเคยไปที่ร้านนะครับ ไปยืนพูดคุยกันใครจะไปรู้ครับว่า นั่นคือ ลูกเจ้าสัวแห่งเมืองโคราชครับ ก็กำลังทำการหาบ่อปลาครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับขับมา โมมัวซั่วๆครับเจอครับเจ้าของบ่อแล้วครับนะครับ ชายหนุ่มรูปงามด้านหน้าคือ เจ้าของที่แห่งนี้ครับ อ่า มาถึงแล้วครับผม นี่นี่นี่เป็นบรรยากาศบ่อนะครับ ว้าว ว้าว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 เดี๋ยวพ่อขอชมบ่อก่อน แน่แล้วปลาเราจะมาอยู่บ่อนี้ นี่ครับปลาเรามาอยู่บ่อนี้นะครับ แอบเห็นมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างในเลยครับนู่นครับ ไอ้อ้ำ ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยครับปลาทุกตัวนั้นปลอดภัยดีนะครับ เดินทางไกลมาจากรังสิตครับสู่ เมืองโคราชนะครับ ปลาสิบเก้าตัวไซส์หกสิบเซนนะครับเป็นปลาที่ไซส์ตอนนี้ก็กำลังทำการนำปลาทั้งหมดนั้นแช่บ่อปรับอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะทำการปล่อยปลาลงบ่อครับบ่อนี้นะครับมีการติดตั้ง ตู้ cooling tower นะครับเพื่อที่จะทำให้อุณหภูมิน้ำนั้นลดลงนะครับจากการเป่า ด้วยลมเย็นจากพัดลมนะครับเป่าน้ำนะครับทำให้น้ำนั้นลดอุณหภูมิได้ในราคาประหยัดนะครับ นอกจากบ่อปลานะครับบริเวณด้านข้างนะครับก็จะเป็น ธารน้ำนะครับธารน้ำตกนะครับตอนนี้กำลังทำการก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นน้ำตกวิ่งมาจากทางด้านนู้นนะครับทางนู้นจะเป็นน้ำเป็นน้ำตกแล้วก็ไหลลงเป็นลำธารมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่เสร็จแล้วต้องต้องมีความสวยงามเป็นอย่างมากแน่นอนครับ ซึ่งจะอยู่ติดกับบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ตอนนี้ปลาก็แช่อุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วครับ ตอนนี้อุณหภูมิในถุงกับในบ่อนั้นเท่ากันแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยปลาแล้วครับ ปลาได้มาอยู่บ่อใหญ่สบายครับ
อ๋อลูกชายเนี่ยทำเขาไม่มีความรู้เรื่องนี้ค่ะ
ครับครับครับ
ไอ้เราเนี่ยอยากได้
ครับเอาเอาคุณแม่อยากได้เหรอครับคุณแม่อยากได้
เขาก็เลย เนี่ยเนี่ย บ่นอยากได้เพราะว่าไปไปสะสมกับบ้านเพื่อนน่ะเขาเลี้ยงบ่อใหญ่
อ่า ครับ อ๋อ
อยู่แถวที่คุณไปส่งอ่ะแต่อยู่ข้างหน้ามิตรภาพ
ครับครับ ครับครับ
เขาเลี้ยงใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เห็นแล้วเราอยากได้เลี้ยงบ้าง
อืม
เขาก็เลยเอาทำก็ทำแต่เขาความรู้ไม่มีเลย
ครับ
พอดีคนที่ทำให้กับบ่อนั้นน่ะเขาแนะนำมา
อ๋อ ครับ
ก็มาแนะนำก็ดี วางระบบให้อะไรให้
โอ้ต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยครับคุณแม่เป็นคนอยากได้ปลานะครับ <laughs> ทำให้วันนี้ได้มาเที่ยวครับ
บางทีก็บอกว่าเจ้าของบ่อไม่ไปดูหรอกเอาปลามาส่งแล้วอ่ะ
เออ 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 โชคดีครับ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณแม่และก็ท่านเจ้าของบ่อนะครับที่ทำให้วันนี้ผมนั้นมีโอกาสได้มาเจอกับบ่อสวยๆบ่อนี้นะครับจริงๆแล้วเจ้าของบ่อนั้นได้ไปซื้อปลากับฟาร์มอื่นไว้ก่อนหน้านี้ครับก่อนที่จะมาเจอกับไทยคาร์ฟนะครับและหลังจากนั้นได้มาสนใจปลาที่ฟาร์มของผมนะครับแล้วก็ได้ทำการติดต่อขอซื้อปลาเป็นจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งก็ลูกค้านั้นได้นำปลาจากฟาร์มอื่นนะครับขอมารวมที่ ฟาร์มผมก่อนที่จะมาทำการจัดส่งในวันนี้ครับสำหรับใครที่เป็นแฟนไทยคาร์ฟน่าจะพอแยกออกนะครับว่าอันไหนเป็นปลาผมแล้วก็อันไหนเป็นปลาของฟาร์มอื่นนะครับ นอกจาก บ่อปลาคาร์ฟนะครับ ตรงนี้นะครับมีความน่าสนใจตรงที่มีส่วนของสระว่ายน้ำนะครับอยู่ด้านข้างของบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะครับในส่วนนี้จะเป็นห้องโถงที่เป็นสระว่ายน้ำสวยงามมากครับ ตั้งแต่แสงที่เข้าจากด้านบนนะครับ ลงมาด้านล่างโอ้ยมีความสวยงามไฮโซมากเลยครับเหมาะกับการ จัดเป็นปาร์ตี้ริมสระนะครับ <laughs> มองไปด้านนอกก็จะเป็นส่วนของลำธารน้ำตกนะครับที่จะไหลไปรวม ตรงปลายของบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ซึ่ง ในส่วนท้ายของบ่อปลาคาร์ฟนั้นก็จะมีการเลี้ยงปลาทองจำนวนหนึ่งครับเห็นท่านเจ้าของบ่อแจ้งไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำสำหรับตัวเล็กทั้งสองคนเมื่อสักครู่นะครับที่เราเห็น ติดจากสระว่ายน้ำออกมาตรงประตูนี้ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ สวยงามลงตัวมีการจัดวาง layout ที่ค่อนข้างลงตัวนะครับ อันนี้ เจ้าของบ่อนะครับ น่าจะมีความรู้เกี่ยวกับการวาง layout แบบต่างๆ พอสมควรครับ บ่อนี้นะครับใช้ปั๊มสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งนั้นเป็นปั๊มที่ เป่าตัว น้ำออกจากวัสดุกรองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่เป่าขึ้นตัว cooling tower นะครับสำหรับทำให้น้ำเย็นนะครับ ซึ่งเป็นการออกแบบโดยเจ้าของบ่อท่านนี้ครับ หนุ่มหล่อ ลูกเจ้าสัวแห่งเมืองโคราชครับ บ่อเนี่ยเป็นบ่อเราเป็นบ่อแรก
ใช่ครับ ครับบ่อแรก
เพราะเมื่อกี้คุณแม่เราฟังว่าคุณแม่อยากได้อยากเลี้ยง
อ๋อ ครับ
ลูกก็เลยจัดให้
ครับ ก็หาถามหาคนที่เคยสร้างมาให้เขาช่วยดูช่วยทำ
ครับ
แล้วก็คุมดูแลเองครับ
อันนี้สุดยอดเลย ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้แบบนี้แล้วก็ไหลไปนู่นก็เด่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่พอมันเริ่มตันเยอะๆมันไปนู่นนะครับ มันก็ไหลลงนู่นก็สูบออกทิ้งเลยครับ
ใช่ เออ เยี่ยมไปเลยครับเยี่ยมไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ดีมาก
พยายามจะ เอาขี้ออกให้เยอะที่สุด
ลักษณะการทำงานคล้ายๆที่เขากำลังทำกันพวก drum เป็นพวก drum filter อ่ามาครับ
ครับอ่าประมาณนั้นแต่ของเรามันแบบกึ่งกึ่ง manual ซะมากกว่า
มัน manual มันมันเป็นเป็นกึ่งครับ automatic ครับ
ครับ
มาเราเริ่มนิ่งแล้วครับ จากตอนแรกมีการปรับสภาพน้ำอยู่นะครับ ดูมีชีวิตชีวาหน่อย และนี่ก็คือคุณพ่อนะครับ ของลูกค้าที่เดินมาดูปลาไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ท่านเจ้าสัวแห่งเมืองโคราชครับ เช่นเคยครับด้วยความซุกซนของผมนะครับก็มองมาเห็นกับมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ด้านข้างนะครับทำเป็นห้องสำหรับ ไว้มอเตอร์ไซค์นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แบบ ดูออกเป็นลักษณะแบบคลาสสิกมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อไทอัมนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เพื่อนผมนั้นก็ขับอยู่นะครับซึ่งตอนนี้พอได้มาเจออะไรแบบนี้เข้าบ่อยๆนะครับ ทั้งการ ปั่นประสาทจากเพื่อนนะครับแล้วก็ <laughs> การที่ได้มาเห็นกับป้าลูกค้าอย่างนี้ทำให้เกิดอารมณ์ที่แบบแม่สักครั้งหนึ่งเราก็อยากจะเป็น biker เขาบ้างนะครับ <laughs> ต้องไปอ้อนภรรยาสักหน่อยนะครับ เป็นคลิปบรรยากาศการออกทริปของเพื่อนนะครับ ส่งมาให้ชมนะครับ ก็เป็นการขับขี่ที่แบบปลอดภัยนะครับ ไม่ได้ขี่กันไวนะครับ เอาไว้ให้ภรรยาดูนะครับ ว่า <laughs> ไม่ได้ซิ่งไม่ได้แว้นนะครับ เป็นการขับขี่เพื่อชมบรรยากาศ เที่ยวดูบรรยากาศแล้วก็ รับลม ยังไงนะครับ ไปอ้อนภรรยาอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะ ขอตังค์นะครับ ซื้อมอเตอร์ไซค์ไปแว้นกับเขาสักพักหนึ่งก็ยังดี
ช่วยเลี้ยงดู
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ
แต่ช่วยเลี้ยงปลาให้
โอ้รับจากเจ้าของบริษัทเองเลยเนี่ย ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับ และคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์กับไทยคาร์ฟนะครับ วันนี้ไทยคาร์ฟนั้นมีความ ยินดีอย่างยิ่งนะครับ ทั้งสองบ้านเลยครับที่ได้มาส่งปลาในวันนี้ ในคลิปหน้านะครับไทยคาร์ฟจะพาไปดูปลาอะไรจะส่งปลาบ้านหลังไหน ติดตามชมได้ครับ ตอนนี้ไทยคาร์ฟนะครับยอด subscribe นั้นมาไกลแล้วนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับยอด subscribe นั้นถึง สองหมื่น subscribe นะครับผมจะทำการแจกของรางวัลเป็นปลามูลค่ามากกว่า สองหมื่น บาทรวมถึงอาหารปลาจากความมาสเตอร์ชุดใหญ่นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ